อะแดปเตอร์หรือว่าที่ชาร์จโน้ตบุ๊กของ Dell หรือว่า HP มันจะมีความแตกต่างจากยี่ห้ออื่นๆเขานิดหนึ่งตรงที่ว่ามันจะเป็นหัวขนาดใหญ่ แล้วก็จะมีตัวเข็มอยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งสร้างความเข้าใจผิดให้หลายๆคนคิดว่าตัวเข็มตรงกลางเนี้ยคือไฟบวกนะครับ ก็คือไฟเข้าไปเลี้ยงเมนบอร์ดของโน้ตบุ๊กจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ แล้วหลายคนเข้าใจว่าสองยี่ห้อนี้มันสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันใช้ด้วยกันได้เป็นบางรุ่นนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าถ้าในกรณีที่มันเสียนะเราจะสามารถดัดแปลงใช้อะแดปเตอร์รุ่นอื่นๆมาใช้งานกับมันได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ คลิปสั้นบ้านช่างเอฟนะครับ วันนี้กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ หัวข้อในวันนี้ก็คืออะแดปเตอร์หรือว่าที่ชาร์จโน้ตบุ๊กนะครับของ HP หรือว่า Dell นะครับ ความแตกต่างของสองรุ่นนี้จะแตกต่างจากชาวบ้านชาวช่องเขาตรงที่มันจะมีหัวเข็มตรงกลางนะครับ หัวเข็มตรงกลาง ทีนี้มันสร้างความสับสนให้หลายๆคนนะครับ เพราะว่าคืออะแดปเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าอะแดปเตอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆทั่วๆไป โดยส่วนใหญ่แล้วตรงกลางนะครับ ขากลางเนี่ย จริงๆแล้วส่วนมากขากลางมันจะเป็นแบบรูนะครับ เป็นตัวตัวเมียนะครับ มันก็จะเป็นไฟบวก นั้นก็เลยทำให้หลายคนสงสัยว่าไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยมันมีหัวเข็มอยู่ตรงกลางเนี่ย หลายคนคิดว่าตรงกลางเนี่ยมันคือไฟบวกนะครับ ก็คือเพราะว่าที่ชาร์จของโน้ตบุ๊กนะครับ มันจะใช้ไฟประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบ โวลต์ประมาณนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์นี้ ซึ่งหลายคนคิดว่าไอ้ขอบนอกนะครับ ขอบนอกตรงนี้มันคือกาว แล้วก็ตัวขาตรงกลางมันก็คือไฟบวกนะครับ วันนี้จะมาไขข้อสงสัยให้ฟังนะครับว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ เออผมที่ผมขึ้นโพสต์ไปก็จะมีเขียนอธิบายลักษณะการทำงานของมันบางอย่างไปแล้วนะครับ น่าจะพอเข้าใจได้บ้างระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากรูปนะครับ เราก็จะเห็นว่าจุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือไฟ สิบเก้า โวลต์ ก็คือเป็น เราจะเห็นว่ามันเป็นหน้าสัมผัสที่อยู่ด้านในนะครับ เป็นหน้าสัมผัสที่อยู่ด้านในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ มันจะมีฉนวนกั้นนะครับ ก็คือขอบพลาสติกที่เป็นวงๆนั่นนะครับ ส่วนขาที่สองที่เป็นขาที่เป็นเข็มอะนะครับ บางศัพท์เขาใช้กันว่า เอ ดี พี ไอ ดี นะครับ หรือว่า เอ ซี ไอ ดี ซึ่งขาตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแรงดัน ส่งเข้าไปยืนยันให้วงจรภายในรับรู้ว่ามันมีการเสียบอะแดปเตอร์เข้ามานะครับ ซึ่งถ้าไม่มีแรงดันไฟตรงนี้นะครับ เอ่อ เครื่องมันจะมองว่าอะแดปเตอร์ไม่ได้ถูกส่ง เอ่อ ไม่ได้ถูกเสียบเข้ามา มันจะเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าไฟ สิบเก้า โวลต์จะถูกจ่ายเข้าไปเลี้ยงก็ตามทีนะครับ นั้นขอบนอกนะครับตำแหน่งที่สามก็คือขอบนอกเนี่ยมันก็เป็น ground อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ยี่ห้อ Dell กับ HP ก็จะเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แต่ว่าความแตกต่างของมันก็คือว่า ไอ้ขาตรงกลางนะครับขาตรงกลางของ ยี่ห้อ Dell เนี่ยนะครับ มันจะมีไฟอยู่แค่ไม่เกินมันประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า แค่ประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้นะครับ ส่วนของ HP อ่ะมันจะต้องมีไฟตั้งแต่ประมาณหนึ่งโวลต์จนถึงหกโวลต์นะครับ เขาใช้แรงดันตัวนี้เป็น ไอ ดี นะครับเพื่อยืนยัน ไอ ดี นะครับว่ามันมีการเสียบที่ชาร์จเข้ามานะครับ ถ้าไม่มีถึงแม้จะมีแรงดันไฟเข้าไปสมมุติมีสิบเก้าโวลต์เข้าไปแต่ว่าแรงดัน ไอ ดี ไม่มีเครื่องมันจะมองว่าเราเสียบที่ชาร์จไม่ใช่ของแท้หรือว่าเป็นที่ชาร์จที่ไม่ได้การรับรองในขั้นตอนการเปิดเครื่องมันจะไม่สามารถทำงานได้นะครับหากต้องการให้มันทำงานได้ตรงขาที่สองนะครับหรือว่าแรงดัน ไอ ดี ตรงนี้นะครับก็จะต้องมีนะครับซึ่งสองยี่ห้อนี้ ต้องการแรงดันที่แตกต่างกันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสองยี่ห้อนี้บางรุ่นมันใช้ด้วยกันได้บางรุ่นใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ แล้วก็มีข้อถกเถียงกันหลายคนนะครับหลายคนบอกเคยใช้ได้เนี่ยเคยเอามาแทนกันได้ เคยเอามาใช้ทดแทนกันได้หลายคนก็บอกไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมาไขข้อสงสัยให้ฟังว่าทำไมมันถึงได้หรือไม่ได้นะครับ Dell นะครับแรงดัน ไอ ดี ต้องการแค่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึงประมาณหนึ่งโวลต์ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ ส่วน HP ต้องการประมาณหนึ่งโวลต์ถึงหกโวลต์นะครับ ก็คือ HP อ่ะขอให้มีแรงดันนะครับ มันก็จะยอมให้ทำงานได้นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คือของ HP ขอให้มีแรงดัน อยู่ในเกณฑ์ประมาณหนึ่งถึงหกโวลต์มันก็จะทำงานได้นะครับ ฉะนั้นเมื่อเราเอาของ Dell ไปเสียบกับ HP เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะทำงานได้เพราะว่ามันมีแรงดันไฟประมาณ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า อยู่แล้วนะครับมันจึงทำให้เวลาเราเอาอะแดปเตอร์ของ Dell ไปใส่ไปเสียบกับเครื่อง HP มันจะทำงานได้ แต่เวลาที่เราเครื่อง HP มาเสียบกับเครื่อง Dell มันจะใช้งานไม่ค่อยได้เพราะว่าแรงดันไฟ ไอ ดี ตัวเนี้ยมันเกินนะครับเครื่อง Dell ค่อนข้างจะ sensitive มันไม่ยอมให้ทำงานนะครับสองรุ่นนี้มันถึงใช้ด้วยกันได้บ้างไม่ได้บ้างซึ่งส่วนใหญ่ H เอ่อ Dell จะไปใช้กับ HP ได้แต่ HP อ่ะจะมาใช้กับ Dell ไม่ได้ ก็จำง่ายๆว่าของ Dell เนี่ย แทบจะไม่ไม่สามารถเอาของยี่ห้ออื่นมาใช้ด้วยได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะ sensitive ด้วยถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นนี้ก็ตามที แม้แต่ อะแดปเตอร์เทียบนะครับก็ยังมีปัญหา อีกเยอะแยะตามมานะครับสำหรับของ Dell แนะนำว่าถ้าอะแดปเตอร์ของ Dell เสียนะครับ ใช้ของแท้เท่านั้นไม่งั้นจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาอีกเยอะแยะมากนะครับวันนี้จะมาแนะนำการดัดแปลงนะครับสำหรับยี่ห้อ HP อย่างในกรณีที่ อะแดปเตอร์ของมันเสียนะอะแดปเตอร์ของมันเสีย แล้วหัวมันเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเอาอะแดปเตอร์หรือว่าที่ชาร์จของรุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆมาใช้กับมันได้ เพราะมันต้องมีไฟอยู่สามเส้น รุ่นอื่นๆเขาจะมีอยู่แค่สองเส้นนะครับ รุ่นอื่นๆเขาจะมีอยู่แค่สองเส้น ฉะนั้นทำยังไงมันถึงจะใช้งานได้นะครับ ก็ที่ชาร์จของ HP นะครับ สเปคของมันก็คือ สิบแปดจุดห้า โวลต์นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วก็ประมาณ สิบแปดจุดห้า ถึงประมาณ ยี่สิบ โวลต์ มันก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ก็คือถ้าเราจะแปลงสมมุติว่าเราจะแปลงใช้อะแดปเตอร์ที่มีสองเส้นนะครับ มาใช้กับ ที่ชาร์จของ HP ซึ่งหัวที่ชาร์จของมันจะหัวแจ็คของมันอ่ะมันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ นั้นเราก็ต้องใช้หัวชาร์จของ HP นะครับ เพื่อไปต่อกับแหล่งจ่ายอันอื่นนะครับ หรือว่าตัวที่ชาร์จหรืออะแดปเตอร์ที่อื่นที่มาแค่สองเส้นนะครับสองเส้นปกโดยปกตินะครับ คือถ้าเราปอกสายของที่ชาร์จ HP ออกมาเนี่ยนะครับ ของแท้ของเขาเลยเนี่ยนะครับ หรือว่าใครมีหัวที่มันไม่ได้ไม่ใช่ของแท้ก็วัดดูแล้วกัน หรือว่าใครจะใช้หัวที่ไม่ได้ใช่เป็นเอ่อที่ไม่ใช่ของแท้ของมัน ก็สีของสายอาจจะไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็ลองไปวัดดู ตามรูปภาพที่ผมให้ไปว่าอันไหนคือขาหนึ่งอันไหนคือขาสองอันไหนคือขาที่สามนะครับ อย่างตัวของมันเองที่มันให้มาเนี่ยของมันก็จะมีอยู่สามเส้นด้วยกันก็คือเส้นสีดำสีขาวแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ถ้าเราไม่จำสีเลยก็ได้ เราจำเอาว่าอันไหนคือตำแหน่งที่เท่าไหร่นะครับ เอออย่างเช่นเส้นนี้นะเส้นสีขาวของเดิมๆที่มาเนี่ยเส้นสีขาวก็คือบวกนะครับ เส้นสีขาวคือบวก เส้นสีดำก็คือไฟลบนะครับ หรือว่ากราว เส้นสีน้ำเงินนะครับ ก็คือ ตัว ไอ ดี นะครับ แรงดัน ไอ ดี ถ้าเกิดใครปอกสายออกมาแล้วนะครับ อันสามเส้นนี้นะครับ สีมันไม่ได้เป็นไปตามนี้นะครับ เราก็ไปวัดดูว่าเส้นไหนคือ อันที่หนึ่งอันไหนคือเส้นที่สองอันไหนคืออันที่สามนะครับ ในการดัดแปลงใช้งานเราต้องใช้หัวเดิมของมันอยู่แล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเราจะไปใช้กับอะแดปเตอร์ที่เป็น สองเส้นออกมาก็คือบวกกับลบนะครับ เส้นหัวแจ็คของ HP เมื่อเราปอกสายออกมาเนี่ยนะครับ สายสายไฟของ ที่ชาร์จ HP นะครับ ถ้ากรณีที่เราจะใช้หัวเดิมเนี่ย เราปอกสายขึ้นมาเราจะเห็นว่ามันมีสามสีแบบนี้ก็คือเส้น สีขาวสีดำและก็สีน้ำเงินนะครับ ซึ่ง ถ้าใครใช้รุ่นที่มันเป็นรุ่นเทียบหรือไปหามาจาก ที่อื่นๆที่ไม่ใช่ของแท้มันนะครับ ออของแท้มันบางทีอาจจะไม่สีอาจจะไม่เป็นไปตามนี้ก็ได้ แต่ส่วนมากมันจะเป็นไปตามนี้ถ้าของแท้ของมันนะครับ อันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็คือถ้าสีมันไม่ได้เป็นไปตามนี้นะครับ หรือเราไม่ต้องไปจำสีเลยก็ได้ เราจำแค่ว่า หนึ่งนะครับตำแหน่งขาที่หนึ่งเราวัดดูเลยขาที่หนึ่งนะมันคือ ไฟเลี้ยงสิบเก้าโวลต์นะครับ ก็คือไฟเลี้ยงหลักสิบเก้าโวลต์แล้วก็ ขาที่สามเป็นกาวนะครับ ขาที่สามเป็นกาวและขาที่สองจะเป็น ไอ ดี นะครับ ขาที่สองเป็น ไอ ดี เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็ต่อสายเข้าไปปกตินะครับ ไฟบวก ไฟบวกจากอะแดปเตอร์นะครับ ไฟบวกจากอะแดปเตอร์ เราก็ต่อเข้าไปที่ ขาที่หนึ่งเลยนะครับ ขาที่หนึ่ง ไฟลบนะครับ ground เราก็ต่อไปที่ขาที่สามนะครับ ต่อไปที่ขาที่สาม แล้ว ขา ไอ ดี หรือขาที่สองนะครับ ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ ใช้ R ประมาณ หนึ่งร้อย เค นะครับ หนึ่งร้อย เค ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ ต่อแบ่งแรงดันมาจากไฟบวกนะครับ เพื่อ drop ไฟลงนะครับ เพราะว่ามันต้องการแค่ ก็ต้องการแค่ประมาณ หนึ่งถึงหก โวลต์นะครับ เราก็ใช้ R ประมาณ หนึ่งร้อย เค ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ใช้ได้นะครับ drop ไฟเพื่อไปเป็นไฟ ไอ ดี นะครับ เป็น เอ ดี พี ไอ ดี นะครับ อันนี้ผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ อันนี้ผมใช้ไฟจาก เอ่อ ดี ซี Supply นะครับ ใช้ไฟจาก ดี ซี Supply สิบแปดจุดห้า โวลต์ นะครับ เมื่อผมปล่อยไฟออกมานะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ มันก็จะได้ไฟอยู่ประมาณนะครับ มีแรงดันไฟออกมา แต่ว่าขากลางมันจะยังไม่มีนะครับ ตรงขา ไอ ดี ยังไม่มีไฟ แต่เมื่อเราเสียบเข้าไปเนี่ยนะครับ สังเกตว่ามันจะมีไฟติดขึ้นมานะครับ ไฟ status ติดขึ้นมานะครับ แต่มันจะ on เครื่องไม่ได้นะมันจะยัง on เครื่องไม่ได้ เดี๋ยวผมจะ on เครื่องให้ดูนะครับ จุดนี้นะครับก็คือจุดที่ on เครื่อง สังเกตที่ ดี ซี Supply นะครับ จะเห็นว่ามันยังไม่สามารถ on ได้ แม้ว่าไฟตัวนี้ยังติดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเพราะว่า ตัว ไอ ดี นะครับ ตัว เอ ดี พี ไอ ดี หรือว่า เอ ซี ไอ ดี เนี่ย ตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ไปต่อนะครับ ยังไม่ได้ต่อเข้ากับไฟบวกนะครับ เพื่อแบ่งแรงดันไฟมา ขอปิดแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ R ตัวนี้ใช้ค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ สักครู่ผมเมื่อเมื่อสักครู่ผมบอกไปว่ามันใช้ได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย เค ถึง ส่วนมากนิยมใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เค นะครับ แต่ว่าถ้าเราหาไม่ได้ หนึ่งร้อย เค หนึ่งร้อยห้าสิบ เค ก็ได้เหมือนกัน ตัวนี้ผมเอา หนึ่งร้อยห้าสิบ เค มา test ให้ดูนะครับ เราก็เสียบเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟติดขึ้นมาปกติเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เราลอง on ดู เห็นไหมครับ ดูที่ ดี ซี Supply จะเห็นว่ามันสามารถ on ได้ แต่ว่าตัวบอร์ดเนี่ยมันยังเสียอยู่นะครับ ก็ on ได้ปกตินะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีสำหรับ การดัดแปลงนะครับ เผื่อว่าใครใช้ HP นะครับ เครื่อง HP ที่เป็นหัวเข็มในลักษณะแบบนี้นะครับ ในกรณีที่มันเสียแล้วเรามีอะแดปเตอร์ อาจจะเป็นของ ASUS หรือ Acer หรือ Lenovo อะไรก็ได้ที่มันเป็นแค่สองเส้นนะครับ เผื่อว่าเราจะมา modify นะครับ เพื่อใช้งานกับ HP ก็คือเราก็ไปตัดหัว ของตัวมันเดิมๆนะครับ ตัดหัวมันเดิมๆเนี่ยนะครับ แล้วมันก็จะได้มาสามเส้นแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ R ต่อนะครับ R ค่าประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เค นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับ ลองเอาไปทำตามดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ